ผู้จัดการนะคะจากบลเอ อี ซี จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เด็กแนวคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอมุมมองตลาดจากพี่เด็กแนวสักนิดนึงสิคะ
ก็สมควรที่จะปรับฐานบ้างนะครับ
ค่ะ
นะฮะจริงๆก็ผมว่าหลายค่ายก็มองคล้ายๆกันแหละว่าเฟดมันตึงไปแล้วมันไปไม่ไหวก็ควรจะปรับฐาน
อืม
ทีนี้ปรับแบบนี้เนี่ย ผมก็ยังปรับน้อยไปนะครับมันควรที่จะจะมีการปรับฐานลงมาเนี่ยมากกว่านี้สักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าดูจังหวะของตลาดแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะมีเส้นแนวรับสำคัญที่ผมมองไว้เนี่ย ถ้าผมจะ happy จริงๆ ผมก็ต้องประมาณสักหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบต้นๆนะผมจะ happy มากๆเลยเป็นจุดที่น่าสนใจอีกสิบจุดอ่ะกำลังดี
อือฮึ ครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
มันตรงนี้ก็ก็รอเรื่องของทรัมป์นั่นแหละเมื่อวานก็แจ้งคุณว่าว่าเขารอเรื่องทรัมป์กันนะอะไรเงี้ยเขารับประธานาธิบดีเขากลัวว่าเดี๋ยวจะวันรับตำแหน่งไปพูดอะไรไปไปผ่านจะบ้านเขาอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม ค่ะ
<chuckles>
ก็เป็นเรื่องที่คือตลาดตลาดเขากังวลเรื่องนี้กันมาตั้งแต่วันจันทร์แล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
ปรับฐานมาดีแล้วครับ เพราะว่ามันจะได้มีมีช่วงของการขึ้นที่ที่ดีขึ้นเลยตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
หุ้นที่ผมสนใจวันนี้เราเจอกันวันนี้วันหนึ่งแล้วก็ไปเจอกันวันจันทร์เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมแนะนำหุ้นทั้งสองตัวนะฮะ
ครับ
ตัวหนึ่งให้ซื้อเก็บข้ามวีคไป ตัวที่มีข่าวไม่ดี ตัวที่มีข่าวไม่ดี การบินไทย
อ๋อไทยอือฮึ
การบินไทยเหรอคะ
ข่าวไม่ดีเรื่องโรลส์รอยซ์แต่จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับการบินไทย
อ๋อ ครับ
อืม
ในปัจจุบันนี้เลยนะครับ มันเป็นเรื่องของย้อนหลังไปเมื่อสักประมาณสิบกว่าปีที่แล้วด้วยเรื่องนี้
อืม
อืม
ที่มีการจัดซื้อจัดจ้างซื้อเครื่องโรลส์รอยซ์แล้วก็เห็นมีข่าวเปิดเผยว่ามีการใต้โต๊ะกันเลยซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับการบินไทยปัจจุบันนี้นะครับสืบ
ค่ะ
อืม
ก็สืบไปไม่เป็นไรนะครับ
อืม
แต่ที่สนใจการบินไทยเพราะว่าสัปดาห์หน้าจะมีการประกาศประกาศนะครับ ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติใช่ไหมฮะที่จะเป็น ดี ดี คน
อ๋อ
ดี ๆ
ใหม่การบินไทยมีกี่
ดี
อืม
คน
ๆ ค่ะ
ซึ่งอันนั้นแหละมันจะเป็นข่าวดีของการบินไทย ผมว่าน่าสนใจนะราคาตรงนี้จะเห็นว่าราคาเริ่มเริ่มนิ่ง
อืม
ซื้อการบินไทยเก็บข้ามวีคไปครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไตรมาสสี่การบินไทยดีนะครับปีปีปีหกสิบก็น่าจะเป็นปีที่ผลประกอบการดีขึ้นเรื่อย
อืม
อือฮึครับ
ๆซื้อท่ามกลางข่าวร้ายครับการบินไทยราคาลงมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ต้องให้แนวรับแนวต้านเรามาดูสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งแต่ว่าอยากจะซื้อติดไม้ติดมือไป
อ่ะ
ครับ
นะครับตัวที่สองเป็นตัวที่ผมชอบอยู่แล้ว แล้วก็ผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของธุรกิจอันนี้ ธุรกิจกลุ่มนี้คือธุรกิจ ไอ ที ไอ ซี ที ธุรกิจ Cloud Computing ธุรกิจการวางระบบใต้ดิน ธุรกิจอินเทอร์เน็ตรอบหมู่บ้าน
ค่ะ
ที่หนึ่งหมู่บ้านนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆซึ่งกลุ่มนี้นะครับ ก็คือตัว ไอ เน็ต นะฮะ
iNet อือฮึ
ไอเน็ตนะคะ
ครับ
ๆ
เป็นตัวที่ผมเล็งมา แล้วก็ผมดูโบรกเกอร์เริ่มปรับประมาณการกันขึ้น เริ่มปรับเป้ากันขึ้น มีบางโบรกให้ราคา ไอ เน็ต พื้นฐานอยู่ระดับเจ็ดบาทก็มีนะครับ
อื้อฮือ
อื
ซึ่งถือว่า
ม
ไอ เน็ต เป็นปีที่ค่อนข้างดีครับ
ค่ะ
อือ ครับ
จากปีนี้เป็นต้นไป เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยล่ะ หุ้นในกลุ่มนี้หลายตัวนะครับ <coughs> คนที่ชอบเล่นหุ้นในกลุ่มนี้แล้วก็เป็นเป็นหุ้นดาวรุ่งเนี่ย ปีนี้น่าสนใจพวกวางระบบ ไอ ซี ที ครับหลายตัวมันลงมาลึกมากไม่ว่าจะเป็น
อืม
จี เอส เอส ไอ เน็ต iLink Enflex พวกเนี้ยนะครับ ชอบตัวไหนก็ดูจังหวะดูกราฟประกอบไปแต่วันนี้ขอชอบ iNet ก่อนว่าเป็นหุ้นที่ผมผมแนะนำบ่อยตัวนี้นะฮะผมให้แนวต้านตัว iNet ไว้ถ้าดูจากตลาดวันนี้ผมคิดว่าราคา อาจจะมีแนวต้านสำคัญของเขาอยู่ที่ สี่จุดเก้าสี่ นะครับแนวต้านสำคัญ
สี่
ช่วงสั้นนะครับ
สี่
ค่ะ
แนวหลุดเราก็ต้องมีครับ สี่จุดเจ็ดสอง เป็นช่องที่หนึ่ง สอง สาม ช่องที่สี่
สี่จุดเจ็ดสอง
นะครับเป็นตัวที่น่าสนใจนะ iNet เนี่ยพอผ่าน
ค่ะ
สี่เก้าสี่ ไปเจอ ห้าสองศูนย์ เลยครับ
อ๋อ
คุณดีครับคุณดีผลประกอบการเมื่อก่อนนะคุณอวรเมื่อก่อน
ค่ะ
iNet เนี่ยเคยกำไรปี สี่ห้า ล้านบาท เดี๋ยวนี้
อืม
iNet กำไรปีโอ้โหเยอะแยะกว่านั้นหลายเท่าตัว
โอ้โหก็
นะครับเป็นหุ้นที่ ที่ดีตัวในกลุ่มนี้จับตาไว้เลยครับหุ้น ไอ ซี ที วางระบบปีนี้ข่าวเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มูลค่าของงานแต่ละชิ้นในปีนี้หลายหมื่นล้านครับ
อืมใช่ค่ะ
นะครับก็ฝากเก้าเดือนในกำไรเจ็ดสิบสองล้านนะครับปีที่ผ่านมา กำไรประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ถือว่า สี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างดีนะครับก็
ค่ะ
การบินไทยฝากเก็บข้ามวีคไปแล้วก็ iNet ก็จะเป็น trading ก็ได้ไม่ว่ากัน
อ๋อ
ครับอืม
ครับผม
ได้วันนี้มีสองตัวขอบคุณค่
สองตัวขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี